ข้อ 12 เขาบอกว่าเรืออากาศตรีนภามีเงิน 3,100 บาท ประกอบด้วยธนบัตรใบละ 100 และ 500 โดยที่ธนบัตรทั้งสองเนี่ยรวมกันมากกว่า 10 ใบแต่น้อยกว่า 15 ใบ ถามว่าเรืออากาศตรีนภามีธนบัตรใบละ 100 และ 500 ตามลำดับอย่างละกี่ใบนะครับ ข้อนี้มาดูวิธีการทำกัน สมการแรกครับ จะได้ว่า 3,100 พี่กำหนดว่าธนบัตร 100 บาทเนี่ยมี x ใบ ธนบัตร 500 บาทมี y ใบ เพราะฉะนั้นสมการแรกมันคือ 3,100 เท่ากับ 100x บวก 500y อะไรตัดกันได้ครับ 0 ตัดไปเลยนะครับ จะเหลือ 31 เท่ากับ x บวก 5y ต่อมาสมการที่ 2 เขาบอกว่าธนบัตรทั้ง 2 ชนิดเนี่ยรวมกันมากกว่า 10 ใบ นั่นคือ x บวก y เนี่ยมันมากกว่า 10 ใบนะครับ แต่น้อยกว่า 15 เป็นสมการ 2 ตัวแปร จากสมการแรกครับ พี่กำหนดว่า x เท่ากับ 31 ลบ 5y นำสมการเนี้ยนะครับที่เรากำหนดไว้เนี่ยไปแทนในสมการที่ 2 จะได้ว่า 10 นะครับ x คือ 31 ลบ 5y บวก y น้อยกว่า 15 นะครับ 31 บวกอยู่ย้ายไปลบครับ 10 ลบ 31 นะครับ จะได้ลบ 4y น้อยกว่า 15 ลบ 31 นะครับ ต้องลบทั้งสองฝั่งนะ ต้องลบทั้งสองฝั่งนะครับ หรือลบตลอดทั้งสมการนั่นเอง โอเคไหมครับ จะทำอะไรต้องทำตลอดทั้งสมการ 10 ลบ 31 เหลือลบ 21 นะครับ น้อยกว่าลบ 4y น้อยกว่าลบ 16 พี่คูณลบครับ คูณลบตลอดทั้งสมการ เมื่อคูณลบเข้าไปเนี่ยต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ จะได้เป็น 21 มากกว่า 4y มากกว่า 16 นะครับ y นะครับจะน้อยกว่า 21 ส่วน 4 นะครับ y จะน้อยกว่า 21 ส่วน 4 นะครับ แต่มากกว่า 4 ตรง 21 ส่วน 4 น้องลองหารออกมาครับ มันจะได้เท่าไหร่ครับ 5.25 นะครับ ซึ่งค่า y เนี่ยมันจะเป็นทศนิยมไม่ได้ถูกไหม เพราะมันคือจำนวนธนบัตร มันต้องเป็นจำนวนเต็มเท่านั้น จำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง 5.25 และ 4 คืออะไร คือ 5 นั่นเองนะครับ นำไปแทนในสมการที่ 1 ครับ x จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 31 ลบ 5 คูณ 6 เท่ากับ 31 ลบ 30 นะครับ ขออภัยนะครับ y เท่ากับ 5 เนาะ จะเท่ากับ 31 นะครับ ลบ 5 คูณ 5 ถูกไหม เท่ากับ 31 ลบ 25 เท่ากับ 6 นั่นเองนะครับ นั่นคือ x เท่ากับ 6 และ y เท่ากับ 5 นะครับคำตอบคือข้อ 3 ข้อนี้นะครับ ถ้าสมมติน้องไม่คิดเยอะว่าเฮ้ยโจทย์จะหลอกหรือเปล่า น้องสามารถแทนค่าแล้วตอบได้เลยถูกไหม เพราะมันมีช้อยเดียวนะครับ ที่แทนค่าเข้าไปแล้วจำนวนเงินเท่ากับ 3,100 นั่นคือ 100 บาทมี 6 ใบ แล้วก็ 5 บาท 500 บาทเนี่ยมี 5 ใบ ข้อ 12 ตอบ 3 นะครับ